สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้มจะพาลูกค้ามาดูตัวภายในนะคะ ของตัว ZP ของเรานั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะเริ่มจากแผงประตูกันเลยนะคะ แผงประตูตัวนี้นะคะ ตัวปรับ พับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นพับกระจกไฟฟ้า แล้วในส่วนตัวนี้จะเป็นการปรับกระจกนะคะ ขึ้นลงซ้ายขวาเนาะ อันนี้ก็ตัว ล็อกกระจกนะคะ ล็อกฝั่งคนนั่งข้างคอนโซลด้านหลัง แล้วก็ ฝั่งคนนั่ง แต่ตัวนี้ฝั่งคนขับจะล็อกไม่ได้ ซึ่งมันเป็นออโต้เนาะ ถ้าล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าปลดล็อกก็จะเป็นแบบนี้ แผงบุประตูนะคะ บุด้วยเบาะไอตัวหนังนะ ตัวนี้นะคะ ภายในของเขา เบาะก็จะเป็นเบาะแบบ True Max นั่นเอง ซึ่งซับความร้อนได้ดีนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับไฟฟ้าปรับเบาะไฟฟ้า ปรับได้8ทิศทางตัวนี้นะคะ นี่นะ ตัวปรับของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นการเอนเบาะเอนหน้าเอนหลังนะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังโทนดำตัดได้สีขาว แล้วในส่วนตัวหน้าปัดนะคะ ตัวนี้สามารถจับขึ้นได้ จับราวตัวนี้ขึ้นได้นะคะ สะดวกสบายกระทัดรัดด้วยนะคะ กระฉับกระเฉงได้แบบ ไม่ต้องกระอุกกระอักเลยนะ นี่นะคะ ปรับไฟฟ้าปรับออกหน่อยนึง ปรับเบาะออกหน่อยนึงค่ะ ปิดกระจกให้สนิทก่อน ตัวนี้การสตาร์ทนะ จะเป็นปุ่ม push start นะคะ ตัวนี้นะ ถ้าลูกค้าสตาร์ทลูกค้าต้องเหยียบเบรกก่อนนะคะ ถึงจะสตาร์ทได้ แต่ถ้าเกิดว่ากดเหมือนที่ปุ้มกดตะกี้ คือมันบูตหน้าจอ DVD แล้วก็ถ้ากดอีกทีนึงก็จะบูตในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นมา ตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาจะมาแบบนี้เลยนะคะ สามารถปรับ เลื่อนหน้าจอไปได้เลยนะคะ ดูนิ้วโป้งของปุ้มตรงนี้นะ แล้วลูกค้ามาดูหน้าจอตรงนี้นะคะ นี่สามารถปรับได้ตั้งค่าได้นะคะ การตั้งค่าตัวนี้สามารถตั้งเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วก็ มาตรวัดนะคะ นาฬิกาเราสามารถปรับเป็นแบบ12 ชั่วโมงหรือ 24 ชั่วโมงได้ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ ตรงไหม 10 โมงแล้วนะคะ ปรับขึ้นมาแบบนี้เลย 10:51 นะคะ ใส่ไป52เนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ ปฏิทินของเรา นี่นะคะ วันเดือนปี อันนี้ยังไม่ได้ตั้งปรับให้ลูกค้านะคะ อันนี้เดือน 10เนาะ วันนี้วันที่ 20 ค่ะ ปรับปฏิทินให้เรียบร้อย ถ้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็กด เสร็จสิ้นหน้าจอก็จะมาแบบนี้นะคะศูนย์ตัวข้างบนนี้นะคะศูนย์ตัวนี้เวลาลูกค้าขับความเร็วเท่าไหร่ก็จะขึ้นตามนี้ ตัวนี้ไมล์ที่ใช้ไปแล้วนะคะ จะอยู่โหมดนี้ นี่19 กิโล อันนี้คือไมล์จริงๆของตัวรถที่ใช้ไปแล้วตั้งแต่รถลงเทรลเลอร์แล้วช่างเอาไปPDS เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทดลองขับแล้วเอาไปแต่งเติมน้ำมันอะไรนะคะ ใช้ไปทั้งหมด 19 กิโลนะคะ ไมล์จะไม่เป็นศูนย์ออกจากบริษัทนะคะ เพราะมาจาก เทรลเลอร์ลงเทรลเลอร์มาก็อยู่ที่ประมาณ 7 หรือ 8 กิโลแล้วนะคะ เพราะเราต้อง ทดลองก่อน นี่นะ ตัวนี้นะคะเป็นปุ่มควบคุมวิทยุตรงพวงมาลัย นี่นะคะ ควบคุมวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราบลูทูธกับตัวโทรศัพท์ กับตัวเครื่องตัวนี้บลูทูธกันเสร็จแล้วนะ ลูกค้าสามารถรับสายวางสายตัวนี้ได้เลยนะ โหมดลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นโหมดไหน โหมด AM FM แต่ตัวนี้ ปุ่มลดเสียงไว้ นี่เพิ่มเสียง ลดเสียงตัวนี้ หรือว่าลูกค้าจะสแกนหาคลื่นก็คือตัวนี้นะคะ สแกนไปเลยเห็นไหมคะคลื่นก็จะปิด หยุดตรงที่เรา นี่นะ นี่เราสแกนหรือว่าเราจะล็อกคลื่นนี้ไว้เป็นคลื่นที่1เอ้ยคลื่นที่2ก็ได้ค่ะ ลูกค้ากดตัวนี้นะคะ กดค้างไปเลย นี่นะคะ นี่ก็จะล็อกไว้นะ หรือลูกค้าจะกดค้นหาตัวนี้ก็ได้ มันก็จะสแกนอัตโนมัติไปเลย ถ้ามันเจอคลื่น ก็จะล็อกไว้นะคะ ก็จะหยุดตรงคลื่นนั้น หน้าจอสัมผัสตัวนี้จะเป็น 9 นิ้วสำหรับตัว ZP และก็เกรดตัว M นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Z ตัว LDA ตัวนั้นหน้าจอจะอยู่ขนาด 7 นิ้ว แต่ตัวนี้จะอยู่ที่ 9 นิ้ว มาพร้อมกับตัว ปุ่มควบคุมตัวนี้เป็นแบบ Piano Black นะคะ นี่นะ แอร์สามารถปรับ ขนาดได้2ฝั่งนะคะ2ฝั่งนี้จะเอาเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็แล้วแต่ลูกค้าเนาะ นี่นะ ข้างนี้อาจจะเป็น 25 ข้างนี้อาจจะเป็นฝั่งคนซ้อนอาจจะเป็น 20 อย่างนี้ก็ได้นะ ปรับได้2ฝั่งเลยนะคะ นี่นะ ถ้าลูกค้าปิดก็คือกดปิดตรงนี้ แต่ถ้าเปิดก็คือกดตรงนี้ค่ะ เราจะเลื่อน ความแรงของพัดลมเอง หรือว่าจะเอาเป็นโหมด auto มันก็จะขึ้น auto ตรงนี้ ถ้าจะเลื่อนเองก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ขนาดแล้วแต่เรานะคะ ตัวนี้ก็ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังเนาะ ปิดแอร์ก็คือปิดตรงนี้ แนะนำนะคะลูกค้าถ้าเกิดว่าลูกค้าจะดับเครื่องยนต์ทุกครั้ง แนะนำให้ลูกค้าปิดการทำงานของตัวแอร์ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราจะดับเครื่องยนต์แล้วให้มาปิด off ตรงนี้ไว้นะคะเนาะ เพื่อ รักษาในส่วนของตัวการทำงานของตัวแอร์ไว้นะ นี่นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจเป็นสายกล้องนะคะ เพราะว่าคันนี้แถมกล้องให้ลูกค้าไป นี่นะคะ กล้องบันทึกหน้านะ ก็สายก็จะพ่วงมาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ของเรานะคะ ลูกค้าสามารถปรับมาเป็นเกียร์ manual ได้นะคะสำหรับระยะทางที่ขึ้นเขาหรือลงเขาเนาะ ชันเกียร์ได้นะ นี่นะคะ ภายในของเขา ตัวนี้ลูกเล่นเยอะค่ะ เดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดกันให้อีกทีหนึ่งว่าสามารถเล่นอะไรได้บ้างเนาะ ปุ่ม push start ตรงนี้นะคะ ต้องเหยียบเบรกก่อนที่จะสตาร์ทนะคะ นี่นะ ส่วนตัวนี้นะคะ กุญแจจะมาแบบนี้เลยค่ะ มีให้ลูกค้าไป2ลูกนะคะสำหรับกุญแจตัวนี้นะ สำหรับตัวเกรด ZP ของเรา นี่ค่ะ